สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoSewing by Aon นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ อ้อนก็จะมีอะไรมาสอนอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นงานปักเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็น งานปักที่มีลูกเล่นพิเศษนะคะ ซึ่งอ้อนได้ออกแบบเป็นการ์ดแต่งงานนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นการ์ดแต่งงานหรือว่าเป็น souvenir สำหรับแจกแขกนะคะ อ้อนก็คิดว่ามันก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะมันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ก็คือ อ้อนออกแบบไว้ทั้งหมด หก แบบด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะของตัวการ์ดแต่งงานนะคะ ซึ่งเราสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีการปักนะคะ บอกวันนะคะ บอกชื่อคน แล้วก็บอกสถานที่จัดงานได้ค่ะ แล้วก็สามารถลากดึงกลับไปแบบนี้ได้นะคะ มันน่ารักน่าเก็บไหมคะ แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่อ้อนทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็ สามารถดึงเจ้าสาวเข้ามาหาเจ้าบ่าวแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปเชิญแขกได้นะคะ ว่า จะจัดงานวันไหน เวลาไหน แล้วก็ที่ไหนนะคะ แบบนี้ค่ะ เราสามารถทำงานปักให้เป็นการ์ดได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบที่อ้อนออกแบบนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ไอตัวกรอบนอกเนี่ย ตัวข้างนอกนะคะ อ้อนใช้หนังเทียมนะคะ ส่วนตัว การ์ดข้างในที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยค่ะ อ้อนใช้เป็นผ้าสักหลาดนะคะ ข้างนอกเนี่ยเป็นหนังเทียมล้วนนะคะ ข้างในเป็นสักหลาดนะคะ แล้วก็มีตัวตอกหมุดนะคะสำหรับ ให้แข็งแรงมากขึ้นสามารถดึงแบบนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยเราไปดูวิธีแทรกคำนะคะ เข้าไปใน layer ต่างๆในการปักกันนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ
งานนี้นะคะเราจะใช้สองสะดึงด้วยกันนะคะ ในอันแรกจะเป็นการปักผู้ชายคนนี้นะคะกับตัวหนังนะคะ รวมถึงโบตรงนี้เนาะ ถ้าเราจะใส่คำในสะดึงแรกนะคะ เราสามารถใส่ได้บริเวณส่วนบนนี้กับส่วนล่างนี้เท่านั้นนะคะ ต่อมาในสะดึงที่สองนะคะ เราจะปักผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็เค้าโครงตรงนี้ เพราะฉะนั้นในสะดึงที่สองเราสามารถใส่คำได้บริเวณนี้นะคะ จนถึงสี่เหลี่ยมตรงนี้บริเวณนี้ค่ะ อย่างเช่น อันนี้สะดึงที่หนึ่ง สมมติว่าอ้อนจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แต่อ้อนจะไปใส่ในสะดึงที่สอง ก็คืออาจจะพิมพ์เป็นชื่อคนนะคะ เราจะไม่ให้เกินขอบเขตตรงนี้นะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ และเราสามารถใส่คำ หรือบทต่างๆนะคะ ในบริเวณสี่เหลี่ยมนี้ได้นะคะ แต่ห้ามเกินกรอบนี้นะ ตรงนี้นะคะ พอเราใส่คำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะย้ายคำพวกนี้ ให้มาอยู่ก่อนที่จะถึง layer สุดท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเอาสีแดงเนี่ยไปรวมกับสีที่อยู่ที่อื่นนะคะ เพื่อจะให้สีดำมาเป็นสีเดียวกันนะคะ จะได้ปักทีเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ใน layer ที่หนึ่งนะคะ ในสะดึงที่หนึ่งนะคะ จะ จะต้องใส่แค่ได้แค่ข้างบนกับด้านล่างนะคะ จะแทรกอยู่ใน ตรงส่วนที่ อยู่ใต้ layer ที่เจ็ดนี้นะคะ เท่านั้นนะคะ ในสะดึงแรกนะคะ แต่ถ้าเป็นสะดึงสองให้อยู่ใต้ layer ที่สิบสองค่ะ ส่วนในโปรแกรม พี เอส ห้า ของ PinShop นะคะ เราสามารถที่จะ Import เข้ามานะคะ Import พี อี เอส พอเรา Import เข้ามานะคะ จะเห็นว่ามันเป็น layer เดียวกันนะคะ ให้เราทำการ break layer นะคะ แล้วก็แทรกคำเหมือนกับในโปรแกรม PEDesign เลยค่ะ หมายถึงการแทรกคำตรง layer ที่ถ้าเกิดว่าเป็นสะดึงที่หนึ่งนะคะ ก็ให้แทรกก่อนที่จะ เป็น layer นี้นะคะ และถ้าเกิดเป็น layer ที่ และถ้าเกิดว่าเป็นสะดึงที่สองนะคะ ให้แทรกคำก่อนที่จะเป็น layer สุดท้ายค่ะ
หน้าตาของไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูสะดึงที่หนึ่งนะคะ ใน layer แรกนะคะ จะเป็นการปักบอกขอบเขตของการตัด หนังนะคะ แล้วก็ layer ถัดมาจะเป็นการปักลวดลายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ จนมาถึง layer นี้นะคะ จะเป็นการ ปักประกบ ของสะดึงที่หนึ่งค่ะ พอถัดมานะคะ จะเป็นการปัก ของสะดึงที่สองแล้วค่ะ จะเป็นการปักลวดลายของเจ้าสาวนะคะ ก็จะปักลวดลายมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงขั้นตอนนี้ค่ะ จะเป็นขั้นตอนการปักประกบนะคะ สุดท้ายของสะดึงที่สองค่ะ ขึงกระดาษรองปักแบบตัดนะคะ เข้าไปในสะดึงค่ะ เพราะลายค่อนข้างที่จะแน่นหนานะคะ จากนั้นวางหนังนะคะ ที่ต้องการปัก ในสะดึงที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของเจ้าบ่าวนะคะ ลงไปในสะดึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปักลายของเจ้าบ่าวนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวปกค่ะ
เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอดหนังอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปใต้สะดึงนะคะ เพื่อป้องกันการเคลื่อนของหนัง เราจะทำการ กดบวกที่ หน้าจอนะคะ ฝีเข็มบวกหนึ่งค่ะ แล้วจึงทำการสอดหนังอีกชิ้นเข้าไปใต้สะดึงนะคะ สอดหนังอีกชิ้นเข้าไปใต้สะดึงให้หนังด้านผิดประกบด้านผิด ที่อยู่บนสะดึงนะคะ เช็คว่าตัวหนังด้านล่างครอบคลุมกับ ด้านบนแล้วหรือยังนะคะ แล้วจึงกดปักค่ะ
พอเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัด ให้ตรงกับเส้นข้างนอกเลยนะคะ เส้นรอบนอกนะคะ ตัดตรงเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจาะเฉพาะตรงช่องนี้นะคะ เฉพาะหนังด้านบนนะคะ ไม่เจาะทะลุจนถึงหนังด้านล่างค่ะ ขอบนอกก็จะตัดตรงกับเส้นนอกเลยนะคะ แล้วก็เจาะตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ ตามเส้นที่ได้ปักไกด์ไว้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสะดึงแรกของเรานะคะ ต่อไปเราไปทำสะดึงที่สองกันค่ะ ของสะดึงที่สองนั้นนะคะ อ้อนจะใช้ ผ้าสักหลาดอัดแข็งนะคะ รองด้วยกระดาษรองปักแบบตัดค่ะ เพราะว่าลายค่อนข้างที่จะแน่นหนานะคะ เราจะต้องใช้กระดาษรองปักแบบตัดช่วยด้วยนะคะ จากนั้นเรามากดปักลวดลายของเจ้าสาวกันค่ะ
ปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปักประกบของสะดึงที่สองกันค่ะ ให้สอดผ้าสักหลาดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เข้าไปใต้สะดึงค่ะ ก่อนจะสอดนะคะ เพื่อป้องกันการเคลื่อนค่ะ เช่นเดิมค่ะ บวกฝีเข็มนะคะ ไปอีกหนึ่งฝีเข็มค่ะ ถ้าการปักประกบของเพื่อนๆใช้สีอะไรนะคะ สีด้ายล่างก็ควรที่จะเป็นสีเดียวกันกับด้ายบนค่ะ อันนี้อ้อนจะปักประกบด้วยสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นด้ายล่างอ้อนก็ต้องเป็นสีขาวค่ะ layer สุดท้ายนะคะ เป็นการปักประกบค่ะ พอปักประกบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาตัดเผื่อตะเข็บอย่างน้อย หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ ยกเว้นตรงส่วนช่วงนี้นะคะ ที่เป็น ตรงนี้ค่ะ เราจะตัดเผื่อออกมาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อจะนำไปตอกกับตัวหนังนะคะ เพื่อให้การ์ดมันดึงออกมาง่ายค่ะ ตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยรอบนะคะ จะเผื่อตะเข็บประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ แต่เฉพาะช่วงตรงนี้นะคะ ที่เผื่อออกมาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ เพื่อจะต่อกับตัวหนังนะคะ เพื่อตอกหมุด เพื่อให้การ์ดอะค่ะ ดึงออกมาง่ายนะคะ ตัดหนังนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ คูณ สี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาประกบแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตอกหมุดให้ทั้งสองชิ้นนี้ติดกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็ได้สะดึงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สะดึงที่สองแล้วนะคะ เราก็จะนำมาประกอบกันค่ะ ก็สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเอาตัวเจ้าสาวออกมาค่ะ แบบนี้ ก็จะสอดเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาดึงออกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะ เวลาพับเก็บก็รูดเข้ามาแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ หวังว่าการ์ดน่ารักน่ารักแบบนี้จะสามารถทำให้เพื่อนๆนำไปต่อยอด แล้วก็ทำเป็นสินค้าหรือว่าซูวิเนียร์นะคะ ให้กับลูกค้าจากปักของทุกคนนะคะ แล้วหวังว่าไอเดียที่อ้อนออกแบบมานี้นะคะ จะ ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า งานปักอ่ะมันเป็นอะไรที่มากกว่าการปักโลโก้หรือว่าการปักบนเสื้อผ้าเฉยๆนะคะ เพราะว่างานปักอ่ะยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวอ้อนจะทยอยออกแบบมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายนะ